ท่านทันตแพทย์ หญิงสุชาดาทีฆยุพันธ์
มีผลเป็นปกติ 16 คน การดำเนินงานดูแลผู้สูงอายุคม 876 คน กลุ่มติดบ้าน 50 คน และกลุ่มติดเตียง 20 คน ผู้ดูแลผู้สูงอายุ caregiver ตลอดจนครอบครัวและชุมชนเป็นอย่างดี ครั้งที่ 6 และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขมะเร็งตับและท่อน้ำดี บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 6
ทำงานเลี้ยงสัตว์ อาชีพเสริม คือการทอผ้า
ที่จะมอบให้ทั้งหมดนะครับ20 ถุงครับ ครับ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับเด็กพิการศูนย์การศึกษาพิเศษ นะครับจากชมรมแม่บ้านมหาดไทย
ยืนประกบข้างเก้าอี้นะคะเพื่อภาพจะได้สวยงามเนาะ ค่ะ
ที่3นะครับตำบลบ้าอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ได้ เสร็จสิ้นเรียบร้อยด้วยบ้านนะครับนำโดยท่านยุทธนาแสงมั่นนะครับนายกองค์การบริหาร
เป็นอีกปีหนึ่งที่ ประสบความสำเร็จสำหรับเกษตรกรก็หวังว่าพี่น้องจะได้
แล้วก็ลำดับต่อไปเป็นหน่วยคัดกรองมะเร็งนะครับวันนี้ เรามีการตรวจ เยอะมาก ด้วย จุดบริการด้าน
จะเป็นหนึ่งสะพาน